สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่ PromptPlayHub นะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีของคนเล่น ROV มาฝาก เพราะในวันที่ เก้า กรกฎานี้ เรากำลังจะได้เจอกับฮีโร่ใหม่ล่าสุดเลย ชื่อของเธอคือ Goverra จอมเวท summoner ที่บอกเลยว่า skill เธอไม่ธรรมดาแน่นอน ใครที่เป็นสาย mage หรือชอบตัวละครที่มีลูกเล่นเยอะๆ และช่วยทีมได้แบบครบๆ เตรียมตัวไว้เลยครับ เพราะ Goverra น่าจะเป็นตัวที่หลายคนหลงรักได้ไม่ยากเลยจริงๆ Goverra คือใคร ถ้าให้พูดง่ายๆ Goverra คือ mage สายควบคุมที่ไม่ได้สู้คนเดียว แต่มีหุ่นเวทมนต์กับโดรนเวทเป็นลูกมือ เหมือนแม่ทัพที่คอยสั่งกองทัพเล็กๆ ออกไปลุยแทน สิ่งที่เธอทำได้ไม่ใช่แค่ยิงแรงนะครับ แต่คือการกดดันเลน ดันป้อม คุมพื้นที่ใน teamfight เธอทำได้หมดเลย โดยเฉพาะกลางเกมถึงท้ายเกม ถ้าเล่นดีๆ สามารถช่วยทีมพลิกสถานการณ์ได้เลยครับ เรื่องราวของ Goverra ย้อนกลับไปก่อนที่ Goverra จะลงสนามใน ROV เธอเคยเป็นนักวิจัยเวทมนต์ที่เก่งมากในอาณาจักรแห่งหนึ่ง หลงใหลในการสร้างหุ่นเวทมนต์ที่ทั้งฉลาดและแข็งแกร่ง แต่ความล้ำของเธอกลับกลายเป็นภัยในสายตาคนอื่น สุดท้ายเธอถูกขับไล่ พร้อมกับความตั้งใจว่า วันหนึ่งเธอจะกลับมาพร้อมหุ่นเวทที่เธอสร้าง และแสดงให้เห็นว่าเวทมนต์กับเทคโนโลยีสามารถเปลี่ยนโลกได้จริง ๆ ความสามารถในเกม เอาละครับ มาดูเรื่อง gameplay กันดีกว่า Goverra เล่นในตำแหน่ง mage ระยะกลางระยะไกล แต่ลูกเล่นของเธอคือการเรียกสิ่งต่างๆ มาช่วยโจมตีแทน skill หนึ่งเรียกโดรนออกมาโจมตี สร้าง damage บวกลดความเร็วศัตรู skill สองเรียกหุ่น mechanoid มาโจมตีรอบตัวสะสมได้เรื่อยๆ ultimate พาเครื่องส่งสัญญาณไปติดศัตรูทำให้เดินช้าลง และหุ่นจะตีใส่เป้านั้นแรงขึ้น ที่จริงก็คือปาใส่ป้อมได้ด้วยนะครับ ฟังแค่นี้ก็น่าจะพอเดาออกแล้วว่าเธอเล่นสนุกแน่ๆสายที่ชอบควบคุมจังหวะ fight จัดการพื้นที่ และเปิดจังหวะให้ทีม น่าจะชอบ Goverra มากเลยครับ ข้อดีของ Goverra จุดเด่นที่ชัดมากๆของ Goverra ก็คือ เธอทำลายป้อมได้เร็วมากด้วยหุ่นที่เรียกออกมา ควบคุมพื้นที่เก่ง ทั้ง slow ทั้งวางตำแหน่ง และยังสนับสนุนทีมได้ดีใน fight ใหญ่ บอกเลยว่าไม่ใช่ mage แบบยิงยิงธรรมดา แต่เป็น mage ที่มีบทบาทในแผนการเล่นจริงจังเลยครับ ข้อควรระวัง แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนครับว่า Goverra ก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน เธอไม่มี skill หลบหนีเลย ถ้าโดนล้วงอาจจะออกของไม่ทัน ตัวบางมากใครเข้ามา burst ไวๆ มีโอกาสหายก่อนที่หุ่นจะได้ตี และที่สำคัญคือต้องพึ่งตำแหน่งกับทีมพอสมควร ถ้าเล่นแบบลุยเดี่ยว หรือหลุดตำแหน่งนิดเดียว อาจจะเป็นเป้าหมายง่าย ๆ เลยครับ แนวทางการเล่นเบื้องต้น ต้นเกมใช้ skill เคลียร์เลน และคอย support จากแนวหลัง กลางเกมใช้หุ่นยนต์กดดันเลนอื่น หรือปั่นป่วนตอน teamfight ท้ายเกมรวมกับทีมดันป้อมและควบคุมโซนได้พื้นที่ที่ skill เธอสร้างขึ้น ถือว่าเป็น mage ที่เล่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีแผนมีบทบาทอยู่ตลอดเกมครับ โอกาสติด meta ถ้าดูจากในเซิร์ฟเวอร์ beta หรือการพูดถึงใน community Goverra มีแนวโน้มสูงเลยครับที่จะกลายเป็นตัวติด meta โดยเฉพาะใน rank กลางถึงสูง ที่คนเริ่มให้ความสำคัญกับจังหวะดันเลน และควบคุมพื้นที่ ใครที่อยากเล่น mage แบบไม่ธรรมดาแนะนำให้ลอง Goverra เลยครับ ปิดท้าย ทั้งหมดนี้ก็คือ Goverra ฮีโร่ใหม่ที่กำลังจะเข้า ROV วันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ และพิเศษคือทุกคนจะสามารถเล่นได้ฟรีด้วยนะครับ ถ้าอยากลองของใหม่ห้ามพลาดจริง ๆ ลองแล้วเป็นยังไงอย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบ หวังว่ารายการ PromptPlayHub จะทำให้คุณสนุกกับเกมมากขึ้น ถ้าชอบอย่าลืมกด follow หรือ subscribe เอาไว้ด้วยนะ ตอนหน้าเราจะพาไปเจอกับอะไรสนุกๆอีกแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ครับผม